และนี่คือ Random Blocking Dance จาก DICE
มาถึงเราผิดเลย
You trigger my
เฮ้ย
โอ้ย พี่เจต้องขึ้นป่ะ
เฮ้ย I won't trick you ก็แค่เป็นเกมหัวใจ จับไว้ให้อยู่ไม่ให้เธอหนีไป It's just for you กับเด็กนี้ให้แค่เธอ จับอยู่ระวังเอาไว้เลย I won't trick you ก็แค่เป็นเกมหัวใจจับไว้ให้อยู่ไม่ให้เธอหนีไป It's just for you เก็บจากนี้ให้แค่เธอ Girl you are the one for me I'll get to you tonight I am only one of many On your mind
เฮ้ยไม่พี่เจไม่เคยอยู่ตรงนี้ พี่เจนะ พี่เจทางซ้ายปะ เอาถูกแล้วเหรอ
แค่เพียงผู้เดียว
อ๋อ
ฉันได้แค่มองมองมองเธอเป็นผู้เดียว
โมนาลิซา
มีเรื่องไปแล้ว เรื่องยากแค่จะทำแต่เรื่องง่ายไม่ต้องมาขออะไรเพราะผมไม่คิดจะยอม yeah
All about me yes I'm a cherry โอ้ย
นานานา
ยังที่เขาบอก
เมื่อเธอเดินผ่านมาใจฉันก็ say stop No I can never say no Oh yeah เธอเป็นใครฉันไม่รู้เธอไม่ใช่เธอก็ไม่สนเธอให้กี่คนก็ say no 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 ยอมเธอคนเดียวเท่านั้นใครจะยังไงฉันก็ได้
ได้เหรอฮะ
Be yes man
เฮ้
Tell me you want me to
ใครร้อง
I only you, it's always been you, gonna let you know that
ฮะฮะ
ฉันก็ชอบไป
หนึ่งแอคสองแอคว้าวเฮ้ยอะไรครับ
เธอก็ชอบช่วยบอกได้ไหม
โอ้จบเพลงเลยเหรอพี่
ให้ฉันชอบเธอ
เพลงนี้เพลงสุดท้ายแล้ว จริงเหรอ ไม่รู้อะพี่
ให้ฉันชอบเธอ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง One Playground และสามารถติดตามคลิปอื่น ๆ ได้ทางด้านนี้เลย